ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เล่าหลอน ตอน ห้ามทัก เรื่องสยองขวัญในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี และได้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาได้เล่าให้ฟังว่าบริเวณแถวบ้านของเขาที่อยู่ชลบุรีนั้น ค่อนข้างจะมีผีดุมาก มีชาวบ้านแถวนั้นเจอผีกันเป็นประจำและในตอนที่เกิดเหตุนั้นตัวเขามีอายุเพียง15 ปี ซึ่งสมัยก่อนมักจะมีหนังกลางแปลงที่วัดเป็นครั้งคราว พอได้เวลาคุณโย่งกับเพื่อนก็มักจะชวนกันไปดูหนังที่วัด นี่จึงได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สยองขวัญในครั้งนี้ โดยการเดินทางไปวัดนั้น การเดินทางระหว่างบ้านกับวัดจะต้องผ่านป่าช้า ซึ่งป่าช้านี้ก็มักมีศพใหม่ๆและกระดูกของคนตายที่ถูกฝังอยู่ข้างทางตลอดหลายร้อยเมตรก่อนที่จะไปถึงตัววัด และสมัยนั้นการเผาศพจะไม่เหมือนกับปัจจุบันที่เผาศพบนเมรุ แต่ในสมัยนั้นเขาจะเผาศพในที่กลางแจ้ง และการที่จะไปวัดค่อนข้างที่จะมืดมากเพราะเสาไฟข้างทางก็ไม่มี จะมีเพียงแสงจันทร์ที่ทำให้พอเห็นทางขึ้นมาบ้าง และก็มีไฟฉายที่พกติดตัวมาเพียงเท่านั้น คืนวันเกิดเหตุเขาได้เดินทางไปวัดกับเพื่อน รวมตัวกันประมาณ4 คน ได้จับมือกันเดินเพื่อจะไปดูหนังกลางแปลง ก่อนที่โย่งจะเดินทางลงจากบ้านนั้น พ่อก็ได้ทักบอกว่า
ถ้าเกิดเจออะไรแปลกๆหรือใครทักอะไรอ่ะ ก็อย่าไปตอบเขาล่ะมันไม่ดี
โย่งก็รับรู้แล้วรีบเดินลงจากบ้านเพราะเพื่อนรออยู่ แต่แล้วพอได้รวมกลุ่มกันกับเพื่อนที่จะไปวัด เขาก็นึกได้ว่าเขาลืมเอาไฟฉายมา แต่เพื่อนของโย่ง ก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้แสงจันทร์ก็พอสลัวสลัวพอมองเห็นทางไปได้ แต่เพื่อนของคุณโย่งบางคนก็รู้สึกกลัวอยู่ดี จึงได้จับมือเดินกันเป็นกลุ่มไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปได้ไม่ดึกนัก แต่ระหว่างทางเดินพวกเขาก็คุยกันไปได้สักพัก ก็เกิดเสียงดังตุบตุบ 2-3 ครั้ง ดังขึ้นมาโดยที่พวกเขาไม่ทันตั้งตัว พอได้ยินแบบนั้นเพื่อนของเขาคนหนึ่งก็ได้ทักขึ้นมาทันทีว่า
เสียงอะไรน่ะ
พอเห็นแบบนั้นคุณโย่งก็รีบแก้ต่างโดยที่บอกเขาว่า
ไม่มีอะไรคงเป็นเสียงมะพร้าวตก
และได้บอกเพื่อนของเขาว่า
ครั้งหน้ามีเสียงอะไรก็อย่าทักนะ เพราะโบราณเขาบอกว่าตอนกลางคืนมีเสียงอะไรห้ามทักเพราะมันไม่ดี
และแล้วพวกคุณโย่งและเพื่อนก็พากันเดินทางต่อ พอเดินไปได้สักพักก็ได้ถึงวัด และได้ดูหนังเหมือนที่พวกเขาตั้งใจไว้ พอพวกเขาดูหนังกันจบงานวัดก็เลิกพอดี ซึ่งพวกคุณโย่งก็ได้เดินทางกลับบ้านเป็นกลุ่มเหมือนเดิม ตลอดทาง พวกเขาก็ได้คุยกันมาถึงเรื่องหนังว่าสนุกดี และก็ได้คุยกันมาเรื่อยๆ แต่พอเดินไปสักพัก พวกเขาก็ได้ยินเสียงกลุ่มคนเดินตามหลังมาอยู่ห่างๆ พอได้ยินแบบนั้น โยงกับเพื่อนของเขาก็พูดว่า
ดีจังเลยตอนกลับมีคนกลับเป็นเพื่อนด้วยอย่างนี้ก็ดีจะได้ไม่กลัว
แต่ไม่ทันที่พวกเขาจะดีใจได้ขนาดนั้น เพื่อนของคุณโย่งคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่า
ให้นึกดีๆตอนที่พวกเราออกจากวัดน่ะ พวกเราแทบจะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะที่ได้เดินออกมาจากวัด ไม่น่าจะมีกลุ่มคนไหนเดินออกมาหลังพวกเรานี่
แล้วคุณโย่งก็ได้พูดว่า
อาจจะเป็นคนที่หลงอยู่ในงานวัดก็ได้ไม่มีอะไรหรอก
เพราะในตอนนั้นเขาก็ยังได้ยินเสียงของกลุ่มคนนี้ยังพูดคุยเสียงดังกันอยู่เลย แต่แล้ว อยู่ๆเสียงของกลุ่มคนนั้น ก็ค่อยๆห่างออกไปแล้วก็เงียบหายไปแบบไร้สาเหตุ ในตอนนั้นทั้งตัวคุณโย่งและเพื่อนๆก็เริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นมา จึงได้พยายามคิดว่ากลุ่มคนเหล่านั้นคงได้เดินทางไปทางอื่นแล้วก็ได้
คงไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากไปก่อนเลย
และบอกให้ทุกคนรีบเดินกลับบ้านกันก่อน อย่าพูดอะไรหลังจากนี้ ระหว่างที่รีบเดินกลับบ้านนั้น ในข้างทางก็ได้มีต้นมะพร้าวสูงใหญ่ประมาณ 4-5 ต้นอยู่ระหว่างทาง โดยตอนเดินอยู่นั้นเพื่อนของเขาก็ได้พูดขึ้นว่า เธอได้เห็นเหมือนเด็กสองคนกระโดดลงมาจากต้นมะพร้าวนั้นแล้ว เด็กสองคนนั้นก็วิ่งหายไปกับตา ในจังหวะนั้นเพื่อนของเขาก็ได้กรีดออกมาแล้วก็สลบไปทันทีที่พูดจบ ในระหว่างนั้นเขาไม่ได้เห็นอะไร แต่ก็สามารถที่จะได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างตกลงมาเหมือนกัน พอเพื่อนของเขาสลบไป คุณโย่งกับเพื่อนอีกคนก็ต้องพยุงตัวของเพื่อนนั้นรีบกลับบ้านทันที พวกเขาเดินกลับบ้านด้วยความหวาดระแวงและความกลัว พอไปถึงบ้าน คุณโย่งก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้กับพ่อแม่ฟัง ทั้งเรื่องของเสียงกลุ่มคนและเรื่องของคนกระโดดต้นมะพร้าว แม่ของคุณโย่งก็ได้พูดขึ้นมาว่า
คงไม่มีอะไรหรอก คงจะเป็นวิญญาณของคนที่ได้ตายไปแล้วที่เผาอยู่แถวแถวนี้
พ่อแม่ของโย่งพูดเชิงปลอบใจเขา แล้วแม่ก็บอกอีกว่า บางครั้งก็ได้มีชาวบ้านอยู่แถวนั้น มักจะพูดถึงวิญญาณของเด็กสองคนที่เคยได้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น เพราะพวกเขาได้ไปปีนต้นมะพร้าวเล่น แล้วก็ตกลงมาเสียชีวิตทันที ซึ่งสภาพศพของเด็กเหล่านั้นน่ากลัวมาก แทบจะไม่น่ามองเลย สำหรับกลุ่มคนที่พวกเขาได้ยินนั้น คงจะเป็นวิญญาณของคนตายที่ไร้ญาติรวมตัวกันมากกว่า ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นเส้นทางไปวัดที่พวกเขาได้เจอกันทั้งหมด เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ